ง สองพระหัตถาปง แอนลอยช่วยงาน เท้าเสียวตนผายใช้คิงให้คนลำจังว่าลำและฟ้อนสอนหน้าทาง โจกบาทกาวทาวาทศิลป์สมมุน้ำแทนปัว กล่าวแสดงในเรื่อง
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ในช่อง YouTube เข้าไปดูได้ครับ
อ่างอันว่าขา ปฏิภาณได้มาว่า
ไม่เมาครับผมไม่มีใครเมา
เกิดอยู่ผงปลายเวียงขอนแก่นแดนอีสาน เป็นหมอลำนำนิทาน ได้ผ่านมานานแล้
บอครับบริษัทตั้งวงทุกมือครับ
ว แถวทางเหนือหรือใต้ทางไกลจนเพิ่นได้ลือซื้อพากันจำชื่อไว้ไปหน้ายาสวน
แล้วแต่โอกาสครับผมแล้วแต่โอกาส
พอศรัทธา
มากอย่าเมี่ยงขอนแก่นนะครับเด้อ
แม่ศรัทธา เล่ากับอะไรไปจ้างเพราะว่าเป็นส
เออ
โทรศัพท์เพียงน้อยน้อย
เออ
ทักแกะทักแชทหาผู้ขามาล้ำแบงแอลลาม
เออ เปิดหมอลำเบียงเอวหวาน
เออ
ผมกระจังในพร้อมกับพวกหมูเดียวกันมาฉลองในงาน ท่านผู้ฟังเป็นคนจาง สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยาย คอยฟังลำเลียง มาฟังเสียงวันนี้ดีบ่ดีอย่าเฝ้านาย ขออภัยสองขอข้างสองกำปูนางฟัง เริ่มแรกตั้งสิขอก้าวเป็นก่อนขอไหววอนเทพาผู้ตาลักบาน มาประสานเสียงไห้แววไว้ให้บาดของว่าอีหยังให้ถูกต้องของแก้วสู่ประการ วันนี้ผมออกจากบ้านหวังว่าสิมาลำบ่มีเงินมาจำจังด่วนมา ทางที
ก่อนรับมันคุณว่ามันรับพญาเง่าเลย <laughs>
ลิงลำไม่ต้นตำลำสูงก็มีมะยุมแกมกีกกายลำเลียนลำลำเลียนต้นปนกันทันทีลำเลียนต้นปนกันทันทีมีมีม่วงต้นตามใต้ป่าต้น ต้นที่นั่นเขียวอ่อนนอนดินมีอินตนินเขียวปงซ้อนแก้มกา
เฮ็ด เฮ้อ เฮ้อ
โอ้สักครู่นะครับเด้อเสียงร้องคอยนะเดี๋ยวง่ายบ่ายก็นึงนะ เอาบัก
เสียงร้องดังค่อยดัง
หมอล
เพิ่มเพิ่มพลังเสียงขึ้นนักน้อยแล้วก็
ร้องแห้งกว่านี้เนี่ย คอยก็เลยฟ้อนค่าได้บาทนี่
บัดนี้สิให้
ำค่ายังล่ะ
สิให้แบงค์
ค่ามองใดก็บาทนี่
ค่า
เพิ่มพลังเสียงแล้วก็
หลักว้า
ใส่ลำแบบขุนโจร
อืม
เออ เอ
เยี่ยมโหด
อย่ำโหด
เยี่ยมโหด กระโดดเป้า
เออ
โอ้ยัง
โอ้โดดไปดอก
บ่ให้ให้ลำเสียงเหี้ยมโหด
เออ
บัดนี้พ่อตอน ตอนไหวจังค่อยไหว
ขออนุญาต
เออไว้ก็จังไว้
เออ
ขออนุญาต
เอาพอดีรับบทพร้อมกับขุนโจร
สวัสดีทั้งสิบสามนะครับเด้อสิบสามคน
เออให้แต่งตัวแล้วก่อนมาเราห้องแต่งแต่งแต่งตัวไข่มาท่านถึงไข่ออกท่านถึง้
อุ ยบาดบังยับจังหน่อยยับหน่อยมันบังตาเจ้าของ
มันบังตา
บังแล้ว
ขุนโจรอืม
ให้แขกคนนั้นแบบ
พาเขามาเดี๋ยวละบัง
โอบังเลยวันขึ้นมา
เออตูดจังหน่อยเนี่ย
ว่าช่วงแขกขึ้นแบบ
โอ้มันคนไตที่
บังบังอะไรนะ
บังมาเป็นแขกดิ
อืม
อืม
ช้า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 
ป้า
เออ เสียง
ช้า นายอ้วนสมุนของเรา
เออ
มือนี้ เดึกเดินเที่ยงคืนได้เวลาแล้วเขาออกต้องไปหาลักวิ่งชิงปนไม้ได้
หาป้นสิครับหัวหน้า
มือนี้เจ้าสมุนของเราต้องไปหาปนแนวใหญ่ๆมาให้เรา
ไม่หยังล่ะสร้างที่
โอ้ยไปเอาสร้างมาเขาก็เจ้าของงานจัดเดินตัว
รถพ่วงรถพ่วง
เนี่ยใหญ่ดิ
เหมือน
รถพ่วง
สร้าง
บ่แม่น บ่แม่น แนว หนักหนัก
เอาไม่หยังหนักหนัก สอบปูน
โอ้ ไปลักไม่ยังสอบปูน
ที่ ไม่หยังว่าหนักหนัก
เอายังครับพ่อขุนโจร
ทอง
โอ้ท้อง
ท้อง
ทองหนักเขาบ่เอิ้นทองเบาจักเทีย
โอ้ติท้องหนักเท่านั้นเท่านี้
ทองคำหนัก
อืม
เออ
อืม
อืม
เบิ่งเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นว่าจังไดนั่น
ไปเอาทองคำหนักมาให้เรา
ครับผม
ไป
ไปเด้อไปเด้อ
เตรียมตัวแล้วครับ แค่นจวดมาตัว
เฮ้ย
จากกาวกำปางกรคุณโจ
อืม
จากกาวกำปางกรคุณโจร มันบ่ทนอีหยังปราบปรามทั้งสิ้น ไผผู้มาขวางหน้าขามันให้เบิดเสียง
เอามือเศร้ากับปราบมือเศร้ากับปราบมาแล้ว ปราบหยามาแล้วมือเศร้าปราบหยา
บ่แม่นยาจังสั้น
อันนั้นเขาเอิ้นถางเนี่ยมัน
<laughs>
อืม พอว่าแล้วสามโมงเช้าเก้านาฬิกาเลยได้สั่งยังสมุน
เออ
จงไปหาลักโป
โอ้ยไปลักปล้นมัน
น
ถ้าได้กระเป๋าแล้ว
ทองคำแก้วเงินหลายเหลือค่า จงไปเอามาให้ได้วันนี้อย่าสุนาน สั่งสมุนแล้วศูนย์โกดโกธา
โอ้ ใจเย็น
ช้าช้าช้าไปเร็วๆ
ใจเย็นๆครับพ่อโจรครับใจเย็นครับ
พวกแกนี่เว้ย
ได้กระเป๋าแล้วครับพ่อ
เจ้าชายืดยาก
ได้แล้วครับได้แล้ว
เอ็งจงไปเอาเงินพำทองเดียวนี้
พร้อมแล้วครับ
เอามาพี่แบ่งกันปัน ค่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เราให้บ่น้อยหนาผู้ใด
โอ้โห พ่อมหาโจรใจดีให้
เอาละลังโจรก็เล่ามาหาโจรถูกทานฟังการบัญชาการ ไปหาปนธนาคาร
โอ้ปนธนาคารแล้ว
กินเขาลิ่งซะเนาะบาดเดี๋ยวเนาะ
เพื่อว่าเอาเงินแบ่ง ไป
ไป
ปนธนาคารเอาเงินแบ่ง
เอาตรวจหมอกัน
เท้าเก้าแล้วเท้าเก้าแล้วตกแต่งแต่งกายผู้ใดลาผัดผากหงท้องกวง มองตามเบื้องหน้าท้องแถวทงมองตามเบื้องหน้าท้องแถวทงผู้ทางชัวเยินยามหน่อยหมุนกายตกเต่าทวงเรียบเราดอนเราละกกกระเราผู้จำทางวังเวิงมันเวิงทางเทิงทางไตเลี้ยวไปเป็นหมอกออกจากดอนสารนอใหญ่ตั้งลวงขันลันเขา ในยินเลยได้ยินเสียงแขกเต่ากะเว้ากะวันละวันเสียงก็เป็นสำเนียงในเพ่งสาบมวลละงมดังกองโอ้อกผมมันชอกช้ำอกขนาโล
เฮ้ยเฮ้ย
อกผมมันชอกช้ำเรือขนาไม่มีคู่วิว่าผมน้ำตาไหลสาว
เฮ้ย เฮ้ย สะ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีสาวมาเป็นคู่หัวใจ เสียงเลไลหลิงร้องละงมคมไม่ผมเศร้าตมขืนผมเรือขนาตาเว้าห้องเสียงร้อนยีวอนที่อ่อนช่องนานี่ได้เดินเข้าป่าไผ่ หลิงลำไม่หลิงลำไม่แต่ตนต่ำลำสูงก็พี่โมยุ่งนั่งหนาปลาตานลันดู
เอายังไปต้นเพิ่นหรอครับพ่อโจรครับ
เอา เราสั่งการไปเลยยังขึ้นกลับมาถามอีกอยู่
มีแต่หนังกระติกได้บ่ครับ
ปืน
ปีน ปีนเอามันมา
ปืน
ปีนเอา
กิน
บ่แมันปากคอได้ว่าบืนมันคนละบืนอันนั้นบืนบ่แมันปืนบืน
โอ้ โอ้จี
ขน่อยคือมีแต่หนังกระติก
ปืน
เอากระติกเลย
เฮ้ยบ่ได้สิว่ามันบ่ได้เด้
มันสิได้หรือ
ได้บ่
นั่นนั่น หนังกระติกจะได้สิไปสู่ส้นเอาท่องเอาเงินมาค้ำมาได้
มันสิได้หยังเรา มันได้แต่กระป๋อมเท่านั้นแหละเท่านั้นนะ
ไอ้ตะกระปอมติครับ เขาสั่นจะเอาปืนติ